สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับ คลิปนี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ ก็ไม่ได้พิเศษยังไงมากหรอกครับ ก็คืออยากจะมาบอกเล่าบอกกล่าวนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ว่ารถตู้นะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่เนี่ยนะฮะผมก็ยังอยู่ในรถตู้ของผมเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่ต้องเงียบไปนะครับ จากซีรีส์ที่แล้วนะครับ อาจจะเป็นปีกว่าเลยก็ได้นะครับ ก็คือตอนที่ผมซื้อมานะครับ ก็ได้เริ่มทำพอสมควรแล้ว แล้วก็ได้ทำคลิปรถตู้ไปสอง อี พี อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับ พอจะเริ่มทำ อี พี สาม นะครับ รถพังนะครับผมไปจอดอยู่อู่อ่าแล้วก็จะมีคลิปที่พาไปดูนะครับ ว่าลูกละลายนะครับกำลังซ่อมอยู่นะ ตอนนี้ก็ได้เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะเกี่ยวกับงบประมาณ ตอนนั้นเนี่ยแฟนผมนะครับได้ท้องนะครับ ลูกคนที่สามนะครับ ก็เลยต้องเอาเงินนะครับ ที่มีนะครับที่ที่คิดว่าจะเอามาทำรถตู้เนี่ย เอาไปสำรองนะครับ เพื่อคลอดลูกนะ ตอนนี้คลอดลูกออกมา คนคนเล็กนะครับ ออกมาได้ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้เริ่มต้นทำเจ้ารถตู้ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าพอเปิดต้นปีมานะ ปีหกสามก็เจอวิกฤตโควิดนะ ซึ่งได้รับผลกระทบกันหมดเลยนะครับ ส่วนตัวผมผมก็โดน พอเดือนมิถุนายนครับ ผมเริ่มจะทำนะ ผมก็ดันผ่าตัดนะครับ เนี่ยนะครับเพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ ผ่าตัดไส้ติ่งนะครับ ไส้ติ่งอักเสบนะครับ ช่วงนี้เพื่อนๆหลายท่านก็คงอาจจะไม่ค่อยได้เห็นคลิปใหม่ๆของผมได้นำเสนอออกไปนะครับ ก็พักฟื้นอยู่นะครับ หมอให้พักหนึ่งเดือนเต็มเลยนะครับผมห้ามทำอะไรที่หนักๆ วันนี้ก็เลยมาทำอะไรเบาๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยจะมาปลุกชีพนะครับ เจ้ารถตู้คันนี้นะครับ ซึ่งได้ overhaul นะครับ เครื่องยนต์หมดแล้วแหละ เหลือแต่ระบบแอร์นะครับ แล้ววันนี้ผมลองมาสตาร์ทดูไม่ติดนะครับผม ผมก็เลยทำการนะครับ กระตุ้นแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ฟื้นฟูไปในตัวนะครับ ด้วยเจ้าเครื่องตัวนี้นะ ซื้อมาเครื่องละพันกว่าบาทเองนะครับผม เพื่อให้เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ หายคิดถึงแล้วกันนะครับ ช่วงนี้แทบจะไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ไม่มีโปรเจกต์ทำคลิปเลยนะครับ ต้องพักฟื้นตัวเองก่อนนะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูเจ้าเครื่องชาร์จตัวนี้กันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนรถตู้สู้ชีวิตของผมแล้วนะครับ ก็อ่ะเรามาพูดถึงเครื่องชาร์จแบตเตอรี่เนาะคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้แบตตายเลยนะครับ จอดยาวเลยนะ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็ยี่ห้อซูเออร์นะครับ เป็น Make in China นะครับ แต่ราคาถูกนะ ใช้งานได้ดี ผมใช้มาหลายตัวแล้วแหละ จากคลิปก่อนหน้านี้นะ ประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้ว ผมได้ใช้ตัว หก แอมป์นะครับ ซึ่งได้รับผลตอบรับจากเพื่อนๆ ดีมากๆเลยนะครับ ถึงมากที่สุดเลย แต่ว่าในสเปค หก แอมป์น่ะ มันก็แค่เป็นแบบช่วยชีวิตเรา แบตหมดเกลี้ยงเลย ก็แค่ชาร์จให้สตาร์ทติด แล้วก็ต้องไปร้านแบตนะครับ แต่พอมาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จให้เต็มได้เลยนะครับ ผมด้วยสเปคตัวนี้นะครับอยู่ที่ สี่สิบ แอมป์เลยนะครับ คราวนี้ สี่สิบ แอมป์ที่ให้มาเนี่ย ให้มาทำไมนะครับ ก็คือว่าตัวเนี้ย มันสามารถใช้ฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ด้วยการจ่ายแอมป์ เนี่ยให้มันสูงคือชาร์จปกติอ่ะมันก็แค่เจ็ดแอมป์สิบสองแอมป์นะครับ แต่เราจ่ายเกินอ่ะยี่สิบแอมป์สี่สิบแอมป์นะครับ อันนี้อาจจะเป็นภาษาของ ร้านแบตเตอรี่นะครับ ก็คือจ่ายนี่จ่ายกระแสเกินเข้าไปเลยนะครับนี่ อ่าเอาละเดี๋ยวผมจะกลับไปที่สิบสองแอมป์เท่าเดิมนะครับ กระแสไหลที่ สิบสามแอมป์นะครับ ต้องปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ จนแทบไม่ไหลเลยนะครับ แบตถึงจะเต็ม เนาะสำหรับเครื่องชาร์จประเภทนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราสามารถเปิดทิ้งไว้เลย นะทั้งคืน นะครับ ดูกระแสการไหลไว้ เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละเหมาะสมแล้วล่ะครับ อยู่ที่สิบสองแอมป์โอเค โอเคนะครับคร่าวๆกับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมได้ซื้อมาจาก Lazada นะพันกว่าบาทเอง นะครับผมผมใช้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับรถในบ้านผมเนี่ย มีอยู่ประมาณสี่คันนะครับ เป็นรถพ่อรถ รถน้องแล้วก็รถผมนะครับ แล้วก็รถตู้คันนี้ นะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ชาร์จได้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างจะสะดวกเลยนะ จริงๆนะครับ แล้วก็มันมีการจ่ายกระแสที่สูงกว่าปกตินะ เพื่อใช้ฟื้นฟูในศัพท์ของวงการแบตเตอรี่เขาเรียกอย่างนั้นนะ จ่ายกระแสเกินอะว่างั้นเถอะนะครับ มันจะเป็นการฟื้นฟูนะครับ เหมือนไปกระทุ้งกระทุ้งให้คราบสกปรกนะที่แผ่นธาตุนะครับ อาจจะหลุดนะประมาณนี้นะ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดในส่วนไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ผมยังไม่ชำนาญมากนะครับผมแต่ว่านำมาให้ดูนะว่าผมใช้ตัวนี้ชาร์จประจำเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง โปรเจกต์รถตู้นะครับ ผมไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ ยังไงนะขอรวบรวมปัจจัยนะครับ เงินนั่นแหละพูดง่ายๆขอรวบรวมเงินก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้มีลูกแล้วสามคนนะครับ เปิดเทอมนะครับ ก็ต้องแบบ อ่ะเรื่องเงินเนี่ยจะต้องให้เสถียรหน่อยนะครับ แล้วก็เจียดเงินเพื่อมาทำ สิ่งที่เราชอบนะครับ หรือไลฟ์สไตล์นะครับ หรือเรื่องส่วนตัวบ้างกันเถอะนะครับ ก็คือเจ้ารถตู้คันนี้นะครับ ก็ต้องแบ่งแบ่งเงินมา ก็ยังไงนะครับ ไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับ ฝากเพื่อนๆที่สนใจนะครับ รบกวนรอนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ โปรเจกต์รถตู้คันนี้นะครับ ผมตั้งใจว่าผมจะ ทำให้เสร็จให้ได้นะครับ เพื่อฉลองหนึ่งล้านซับ นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ โอเคครับ ต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ